ผมอยากได้2 damage
発動。
แต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะโดน3 damage นะ 3-4 damage ในเธอนี้
ライドするわ。
มาครับ รุ่ง Counter Blast ครับ
ファイト。負けられない。
เอาละ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมกลับมาอยู่กับ Vanguard Dear days นะฮะ โอ้ วันนี้เราจะมาอยู่กับ The Bar Saga นะครับ เห็นมันมีอยู่ตั้งนานแล้วนะ ขอซะหน่อย
スタンドアップ、vanguard。スタンドアンドドロー。
อามาเจซ่า เอเนซิส เอเนซิส
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
ครับผม
スキル発動。
ไม่ใช่เนี่ย เดี๋ยว เกือบละ
スキル発動。
ชื่ออะไรนะ เรียว เรียวอมองคาด โอเค อันดับแรกเราทิ้ง
ターンエンド。
ทิกสตาร์ไปเลยทิกมูนเด็ทิกมูน
私のターン、ドロー。
โอ้ โอ้ จีส
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
โอเคครับ เริ่มคน2ครับ ปึ๊บ
スキル発動。
ดรอก่อน ดรอ ปึ๊บ เฉลี
スキル発動。
โชว์ไล่ๆครับ เอาการ์ดอาร์มขึ้น2ใบนะ แล้วก็มีการ์ดไม้ทิ้งนะครับ ในการ โชว์ไล่ๆนะ แล้วก็เฉลีครับ
コール。
ปึ๊บ ไปเลย เฉลี ปุ้งปุ้ง
vanguard にアタック。
<coughs>
スキル発動。パワープラス。ノーガード。ドライブチェックね。
อย่า อันนี้เอามากาด อันนี้เอามาทิ้ง
ダメージチェック。
Yeah PG เทคเฉลีครับ
スキル発動。
เร่งจั่วให้ไวนะ ปึ๊บ โอ้
ターンエンド。
โอ้ my god
私のターン、ドロー。
อันนี้รู้สึก Engine Blast แล้วก็ทิ้งอาร์มจั่ว2
ライド。
ฮะ อ่าฮะ
スキル発動。
The Bounce
<laughs> スキル発動。
ไอ้เจ้านี่ เทคมันดีนะ บอกว่า เมื่ออาร์มแปะ Engine Blast 3 คอลงมาได้พลังโจมตีเพิ่ม 5,000 ด้วย เอาวนลูปเรื่อยๆเลย เพราะว่า
コール。
กรณีที่เราเสียเจ้านี่ไป
スキル発動。
มันก็ จะทำให้ มีเจ้านี่เล่นนะ
パワープラス。
โอเค
vanguard にアタック。
ฮิวเลยครับ ฮิว
ガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
เอา
クリティカルプラス。パワープラス。
โอเค
vanguard にアタック。スキルを発動するわ。
ทิ้งโล่ไปเลยครับ
完全ガード。
ผมจำได้ว่าไลน์ไลน์เกรด 2มันมีเคาน์เตอร์บาร์
ターンエンド。私のターンよ。
แต่มันตอนไลฟ์เป็นเจ้า
ドロー。
ทิ้งดาบเลยครับ
ライド。
คุกอาร์ม มันจะสำเร็จในเทิร์น ลงมาตีก่อน
コール。
อะไรอ่ะ
スキル発動。
เฮ้ยมีเทคแล้วเหรอ อ่าฮะ
コール。
โอเคครับ ไปเลยครับ การเหลือน้อยเลย
vanguard にアタック。
ปึ๊บ
ガード。ドライブチェックね。オーバートリガー。
โอ้ my god
パワープラス。
Critical ครับ เอา1ใบขึ้นมือ ผมเอาคุจิ
クリティカルプラス。
<laughs>
ダメージチェック。フロントトリガー。
Front Trigger
パワープラス。
เจ้านี่ก็เป็น23,000อยู่นะ
ダメージチェック。
อ่าฮะ ตีเข้าอยู่ Intercept Oh very good
vanguard にアタック。
เจ้านี่ก็เอามา Intercept ได้นะ
スキル発動。パワープラス。
เฉลี่ยครับ อ่าฮะ
ガード。
ไม่ใช่มันเหวอเองเนี่ย กูก็เหวอ โอเวอร์ทิกเกอร์ ปึ๊บ
スキルを発動するわ。
โจรง
ターンエン。私のターン、ドロー。
ผมใส่ฟอนต์เท่าไหร่ ฟอนต์4เลยนะ คิ7 ฟอนต์4 ฟอนเทียร์
ライド。スキル発動。
จริงๆ Counter Blast ที่เราจะใช้ turn นี้ เอ้ย ตอนเข้า turn ก็มีแค่2นะ 2 จะเพิ่ม drive แล้วก็ ยังไงดี
コール。
นี่เรียกพวก
スキル発動。
ไม่เห็นคนเขาใส่ นิยมใส่กันนะ ทั้งที่มันดีมากเลย เรียกอะไรครับ Colossus Colossus
スペリオルコール。
Colossus อยากโดนแค่2 damage นะ โดนแค่2 เพราะว่า
コール。
Counter Blast 1นี่ Counter Blast 2นี้
スキル発動。
กล้าไปเถอะ เดี๋ยวเราแปะ Trick Moon ก็ได้นะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ แปะ Trick Moon ก็ได้ชาร์จ
オーダー発動。
<gasps> มันได้แล้วเหรอ
スキル発動。パワープラス。
หืม อะไรวะ มันทำเพื่ออะไรวะ
ヴァンガードにアタック。
จะแปะเจ้านี่สินะ 23,000 ผม กาไปก่อน แวนมันต้องระดมมาอยู่แล้ว
ガードするわ。
โอเค แวนปล่อยแล้วกันนะ
ヴァンガードにアタック。
Triple Drive 2 3 ผมอยากได้2 damage
スキル発動。
แต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะโดน3 damage นะ 3-4 damage ในเธอนี้ ไม่กาดครับ
スキル発動。
โคโรซัส
パワープラス。
อ่าฮะ
ノーガード。ドライブチェッ
PG PG
ドライブチェック。
เกรด1
ドライブチェック。
1 1 0
カルトリガー。
กว่าแล้ว
クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェックね。ダメージチェックね。
อือฮึ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
Engine Blast ไหมเนี่ย 30,000 35,000อ้าว
ノーガード。ダメージチェックね。
อ้าว
ターンエンド。
ตุกติกแล้ว
私のターン。ドロー。
อ่าฮะ ก็เทอร์นี้ค่อนข้างที่จะ ทริกมูน ยังไม่จำเป็นตอนนี้
ライドするわ。
มาครับ ปรุง เคาน์เตอร์บาร์ครับ เทคบอกว่า เคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์บาร์ ตัวนี้
スキル発動。
แล้วก็เอา1ใบครับ แปะไปเลย ปึ๊บ เทคครับ Engine Blast
スキルを発動するわ。
โชว์
スペリオルコール、パワープラス。
แล้วก็ เทค
スキル発動。
ออฟอนโลครับ แล้วเทคก็
スキルを発動するわ。
Energy Charge ใช่ไหม แล้วก็ Call Unit 1ตัว Call เกรด0มา โชว์
スペリオルコール。スキルを発動するわ。
Counter Charge หลังจากนั้น ลงเจ้านี่ก่อนครับ เอามาเพิ่มมือก่อน
コール。
Energy Bus ทิ้ง
スキルを発動するわ。
จั่ว ปึ๊บปึ๊บ
パワープラス。
Fuck แล้วก็ จับยัดครับ อันนี้ชิล 25,000 เลยนะ
スキルを発動するわ。
แปะอาร์ม อ้ำ แปะปุ๊บ เป็นไงครับ ค้างเลย ยังไงฮะ ยังไงครับ Fuck Hello
次も勝つ。
เหี้ยแปะปุ๊บชนะจริงด้วย <laughs> แล้วก็สำหรับ Bavsargra นะครับ เดี๋ยวก็ ค่อยมาต่ออีกรอบนะครับ วันนี้ค่อนข้าง ดึกแล้วนะ จะตีหนึ่งแล้ว มาส้มจริงเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว